องค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คุณต้องคิดใหม่ต้องยอมรับความคิดใหม่เพราะฉะนั้นหัวหน้าเนี่ยอ่ะถ้าเริ่มเลยนะเริ่มจากหัวหน้าก่อน หัวหน้าต้องยอมรับฟังลูกน้องให้ได้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนหัวหน้าต้องยอมฟังลูกน้องถ้าหัวหน้าไม่รับฟังลูกน้องแล้วสุดท้ายไม่มีใครกล้าพูดอะไร แล้วเหมือนที่รูปแบบผมเองนะ ถ้าประชุมที่ผมไม่ต้องการฟังความเห็น มากผมจะนั่งหัวโต๊ะ แต่ถ้าประชุมที่ต้องการฟังความเห็นเนี่ยผมจะไปนั่ง อยู่ข้างเป็นเหมือนอเมริกานั่งอยู่ในแถวด้วย คือเหมือนกับว่าเราไป blend อยู่เนี่ยเราไม่ได้หัวโต๊ะละก็คือความเห็นแลกเปลี่ยนเต็มที่เราจะนั่งอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเป็นประชุมแบบราชการต้องการสรุปมติผมนั่งหัวโต๊ะใช่ไหมอันนี้ก็คือไม่ต้องความเห็นมากเอาเป็นตาม format ต้องบอกว่าหัวหน้าสำคัญนะในการเสริมสร้างวัฒนธรรมว่าต้องเสริมสร้างวัฒนธรรมของการ แลกเปลี่ยนความเห็นกัน ซึ่งราชการอาจยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็รอพวกคุณน่ะเด็กรุ่นใหม่ถือว่าเข้าไปดูระบบราชการพอก้าวหน้ามากขึ้นก็อย่าทำตัวเหมือนคนรุ่นเก่าก็ต้องรับฟังความเห็นแล้วก็เปลี่ยนวัฒนธรรมให้ดีขึ้นแต่ว่า